สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวรีวิวอะไรคะ
วันนี้จะมารีวิว รีวิวไอติมแซนด์วิช
อ่าจากสเวนเซ่นค่ะ กล่องนี้นะคะมีทั้งหมด สี่ ชิ้น แล้วก็จะเป็นแซนด์วิชรสช็อกโกแลตนะคะ ก็จะมีจริงๆแล้วเขามีแซนด์วิชวานิลาด้วย แล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลตด้วย ทั้งหมดจะมี สี่ ไส้ด้วยกัน ก็จะมีน่าจะวานิลา แล้วก็เอ่อโอริโอ แล้วก็ช็อกโกแลต แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ มาในกล่องแพ็กเกจแบบพรีเมียมอย่างนี้ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะคะ เขาบอกว่าเพื่อความอร่อยควรบริโภคทันทีค่ะ ว้าว กล่องของเขานะคะ ด้านก็จะมาแบบนี้เลย มีน้ำแข็งแห้งมาให้ด้วยนะคะ ด้านในนะนี่ก็จะบอกเลยว่าเป็นรส very strawberry
น้องมีอย่าเอามือบังโลโก้
นี่นะ very strawberry นะคะ ถุงนี้อีกถุงนี้ก็จะเป็น sticky chewy ที่หลายๆคนชอบในสเวนเซ่นนะคะ
รสที่สาม
รสที่สามนี้ cookie and cream
พีแอนครีม อุ้ยน้ำแข็งแห้ง
มีน้ำแข็งแห้งมาให้ด้วย ที่ห้ามโดนนี่เป็นวานิลานะค
ร้อน
วานิลา
ะ นี่จะกินอันไหนก่อนดีคะ น้องไม่อยากกินไหนก่อนดี
ช็อกโกแลต
ว้าว น้องมีอยากกิน Sticky Chewy เขามาในถุงแบบนี้นะคะ แบบดูน่ารับประทานมาก เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน ปุ๊บปุ๊บว้าว นี่ ติดอะไรหมด แป๊บนึงนะมันติด
มันติดอ่ะ
นี่ มันติดถุงอะค่ะ
ทำไมมันติดมาหรืออะไร
แล้วมัน มันเหมือนงับเข้าไปอะค่ะ
อ๋อ
อ่า นี่นะคะจะเป็นแซนด์วิชแบบนี้นี่นี่นี่เป็นแซนด์วิชแบบนี้นะคะข้างในเป็นไอ
อืมไหนขอดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ ไหนไหนก็ได้ ทำโลโก้ตรงๆโลโก้ตรงๆ
ไอศครีมรส
อืม
sticky chewy
ให้กลับด้านหมุนกลับด้าน
อ่า เราทำกับด้านนะคะ นี่ค่ะ โลโก้ของเขานะคะ
นี่แหละชัดนี่แหละชัดอยู่นิ่งๆสิ ไม่ตรงไม่ตรงเอาไหม
อันนี้เหรอคะไม่ต้อง
มีแต่หน้าลิงโผล่มาเนี่ย
<laughs>
อ่า
นี่นะคะ เขาจะเป็นแซนด์วิชแบบนี้พอดีคำนะคะ หรือใครจะก่อนกินก็ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้อง <laughs> อ่าไหนลองนะคะ แข็งไหมคะ <laughs> อ่าลองอ่าลองมันแข็งใช่ไหม อืมช็อกโกแลต อร่อยไหมเข้มข้นมากเลยนะคะ ตัวตัวไอแซนด์วิชบิสกิตข้างนอกเนี่ยเข้มข้นมากค่ะ
อืม
อือหือ เป็นไงคะ ดีเลยเหรอคะ
เยี่ยมเปล่า
อันนี้เป็นไอติมรส sticky chewy นะคะ อืม
อือหือเดี๋ยวขอดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆ อื้อหือชัดๆเลยเนี่ย
ดีงามมากค่ะ ไอ sticky chewy ก็เข้มข้นอยู่แล้วนะคะอืม ขนาดพอดีคำเหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆสี่คนนะคะ แต่ว่าเขาจะ random มานะคะ เราไม่สามารถเลือกรสได้เลย
<laughs> ติดใจติดใจมาปิดคลิปก่อนอย่าเพิ่งกิน
อือหือ นี่นะคะ หรือจะดูอีกอันนึงดีคะ เอารสอะไรดีนะ Very strawberry ไหม
ไม่กินแล้วสตรอเบอรี่นี่เอา ช็อกโกแลตให้ชิมมา
Cookie and cream เหรอ จะมาลองชิม เอาถือไปถือไป
อืมได้ <laughs> ได้ของกินแล้วนะ อย่าลืมมา
ได้ของกินแต่น่าอร่อย
อย่าลืมมาปิดคลิปด้วย
<laughs> นี่ส่วน Very Strawberry เขาจะเป็นแบบนี้นะคะโอ้ยน่ากินมากๆเลยค่ะ
อืม นี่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 ขอดูชัดๆเลยใช่ อ่าหันต้องตั้งหันหน้ามาด้วยพลิกให้ดูพลิกให้ดูสามร้อยสามร้อยหกสิบองศา
โอ้โห
หมุนรอบหมุนรอบ
เนี่ย นี่ หมุนรอบเลยนะหมุนรอบ
อืมน่ากินเลยชิ้นใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ชิ้นใหญ่มากนะคะ นี่ข้างหน้า
เอาหน้าใหญ่กว่า
<laughs> หน้าใหญ่กว่าค่ะ ลองชิมนะคะ อืม
อืม
ชอบความ ชอบความบิสกิตข้างนอกนะคะ มันจะออกเค็มๆแบบ ช็อกโกแลตเค็มๆนะคะ แบบ อร่อยเนาะ สตรอเบอรี่ก็ดี อากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ สั่งมาทานได้กันนะที่บ้าน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ นี่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วย
สั่งกันได้
บ๊ายบาย
สั่งกันได้ที่สเวเซ่นทุกสาขาเลยค่ะ
ที่
บ๊ายบาย
กินไม่